สวัสดีครับ ผม suphat ปัทมโสภณครับ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ กลับมาพบกับทุกท่านอีกหนึ่งคลิปนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ เช่นเคยครับ จะมีเครื่องรางของขลัง แล้วก็พระเครื่องนะครับ มาแนะนำเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ทุกท่านเมื่อเห็นภาพก็น่าจะ พอทราบแล้วครับ วันนี้จะเป็นพญาครุฑครับ พญาครุฑรุ่นนี้ชื่อว่าพญาครุฑจิตรสุบรรณ บันดาลทรัพย์นะครับ เป็นพญาครุฑที่ พระราชพัฒนสุนทรนะครับ เมตตาธิษฐานจิตปลุกเสกนะครับ หรือเจ้าคุณหมูเขี้ยวแก้ว แห่งวัดทรงธรรมวรวิหารนะครับ เกจิผู้ทรงวิทยาคมแห่งเมืองพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการครับ พิธีปลุกเสกพญาครุฑรุ่นนี้นะครับ ก็ มีขึ้นเมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เวลาเลิกงามยามดีครับ เจ็ดโมงเก้านาทีนะครับ เจ้าคุณหมูเขี้ยวแก้วนะครับ ท่านเมตตาอธิษฐานจิตปลุกเสกเดี่ยวให้นะครับ ในวันนั้นนะครับ หลังพิธีปลุกเสกนะครับ เจ้าคุณหมูและก็คณะผู้จัดสร้างนะครับ ได้มอบเงินจำนวน หนึ่งแสน บาทนะครับ แก่โรงเรียนวัดลวกสายลาดนะครับ สงเคราะห์จังหวัดสมุทรปราการนะครับ ก็เป็นพญาครุฑ อีกรุ่นหนึ่งครับ ส่วนตัวผมเรียกว่าพญาครุฑรุ่นสร้างโรงเรียนนะครับ ก็คือว่า เป็นพญาครุฑที่จะทำสร้างขึ้นมาเพื่อ หาทุนและเป็นรายได้นะครับ เพื่อ มอบให้แก่โรงเรียนวัดลวกนะครับ เพื่อเป็นทุนการศึกษาสืบต่อไปนะครับ รูปแบบพญาครุฑนะครับ ของพญาครุฑรุ่นนี้นะครับ จะเป็นพญาครุฑสี่กรนะครับ สองมือด้านหน้านะครับ พนมมือ เป็นนัยยะแห่งการบูชาพระรัตนตรัยนะครับ สองมือด้านหลังนะครับ จะเป็น สยายปีกออกไปนะครับ แสดงถึงความเป็นมหาอำนาจ สำหรับพญาครุฑ รุ่นจิตรสุบรรณบรรดาทรัพย์รุ่นนี้นะครับ จะมีทั้งหมดสองขนาดนะครับ เป็นขนาดบูชาทั้งคู่นะครับ ขนาดแรกนะครับก็คือขนาดบูชาเก้านิ้วครับ สูงเก้านิ้วนะครับ นี่ครับ ขนาดบูชาสูงเก้านิ้วจะเป็นองค์นี้นะครับ แล้วก็ ขนาดบูชาสูงสิบห้านิ้วนะครับ ก็จะเป็น ขนาดนี้ครับ องค์ใหญ่พอสมควรเลยครับ ตัวพระเนี่ย ตามใบจองนะครับ ก็จะเป็นเนื้อซิลิก้านะครับ ขนาดสูงสิบห้านิ้วนะครับ เรามาเริ่มชมทีละองค์เลยนะครับ สำหรับองค์นี้นะครับจะเป็นเนื้อซิลิก้านะครับ หรือเนื้อเรซินนั่นเองนะครับ เป็นขนาด เก้า นิ้ว จัดสร้างเพียง สี่ร้อยเก้าสิบเก้า องค์นะครับ องค์นี้จะเป็นเนื้อซิลิก้ากายสีเนื้อปิดทองนะครับ ที่ตัวกายขององค์พญาครุฑนะครับ มีการปิดทองได้อย่างสวยงามมากเลยนะครับ ไม่ใช่การทาทองนะครับ เป็นการปิดทองนะครับ ที่ตัวองค์พญาครุฑสวยงามมากครับ มากันที่องค์ต่อไปนะครับ องค์นี้จะเป็นขนาด สิบห้า นิ้วเช่นกันครับ นี่ครับ ก็ได้รับการปิดทองด้วยครับ แล้วก็กายนี่จะทำสีเป็นสีดั้งเดิมนะครับ เป็นสีดั้งเดิมนะครับ จัดสร้างเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า องค์นะครับ เลื่อนมาองค์ต่อมานะครับ ก็คือองค์นี้ครับ องค์นี้จะปิดทองทั้งองค์นะครับ เป็นพระวรกายนะครับ เป็นกายสีทองนะครับ ได้รับการปิดทองทั้งองค์นะครับ ตัวเท้าเนี่ยและตัวฐานเนี่ยจะเป็นจะเป็นเงินทองนะครับ นี่ครับ ตัวเท้าฐานแล้วจะเป็นเงินทองทุกองค์เลยนะครับ สำหรับผมเนี่ย ผมจองมาได้ทั้งหมดสามเนื้อนะครับ แต่จริงๆแล้วจะมีทั้งหมดห้าเนื้อนะครับ ก็คือเนื้อซิลิก้ากายแดงปิดทองนะครับ รายการที่สอง เนื้อซิลิก้ากายน้ำเงินปิดทอง รายการที่สามนะครับ เนื้อซิลิก้ากายทองปิดทองนะครับ รายการที่สี่ กายสีเนื้อปิดทองนะครับ รายการที่ห้านะครับ สีดั้งเดิมปิดทองนั่นเองครับ ก็เป็นพญาครุฑอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่ผมนำมาแนะนำให้ทุกท่านนะครับ ได้ชื่นชมกันนะครับ เป็นพญาครุฑอีกรุ่นหนึ่งครับ ที่มีความสวยงาม เราลองมาชมกันทีละองค์นะครับ สำหรับองค์นี้นะครับ จะเป็นรายการนะครับ ขนาด เก้า นิ้วนะครับ เก้า นิ้วนะครับ นี่ครับ ด้านหน้านะครับ จะเป็นการจารอักขระด้วยมือนะครับ ที่ตัวฐานนะครับ สำหรับพญาครุฑรุ่นนี้นะครับ จะไม่มีหมายเลขประจำองค์นะครับ แต่ว่าจะมีเป็นจานมือนะครับ อักขระนะครับ แล้วก็นี่ครับ ชมด้านหลังนะครับ ด้านหลังมีความละเอียดงดงามมากนะครับ นี่ครับ ที่ฐานนะครับ จะจะจารคำว่ารวยนะครับ โดยเจ้าคุณหมูนะครับ ท่านเมตตานะครับ จารให้ทุกๆองค์เลยนะครับ นี่ครับ ปีกที่สยายออกมานี่มีความสวยงามมากนะครับ แล้วก็ละเอียดมากนะครับ องค์นี้ผ่านไปนะครับ เรามาชมองค์ใหญ่นะครับว่าตัวพระเนี่ยมีความละเอียดงดงามมากแค่ไหนนะครับ องค์นี้ครับ จะเป็นกายสีเนื้อนะครับ เช่นกันครับที่ฐานก็จะเขียนคำว่ารวยเช่นกันนะครับ นี่ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขออนุญาตแนะนำ ประมาณนี้แล้วนะครับเพราะว่า เนื่องจากพื้นที่นะครับ ที่ผมใช้ประจำเนี่ยขนาดมันไม่ได้ใหญ่มากนะครับ ก็ฉุกละหุกนิดนึงครับเพราะว่า องค์พญาครุฑเนี่ยองค์ใหญ่พอสมควรครับทั้งสี่องค์ ก็ขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณ ที่ชมคลิปนี้จนจบนะครับขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ